สิ่งที่คาดหวังอีกส่วนหนึ่งก็คือ อยากจะให้ครูเราหรือผู้บริหารที่อยู่ในโครงการที่ได้ รับโล่และเกียรติบัตรในวันนี้ไม่ใช่ได้รับโล่และเกียรติบัตรเฉพาะในเขตเราอยากจะเห็นพวกเราก้าวหน้า นะครับรับโล่รางวัลระดับเขตระดับภาคระดับประเทศก็อยากเห็นความสำเร็จ ของพวกเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นโครงการเพชรเสมาเนี่ยเป็นฐานในการที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะ พัฒนาของ ของพวกเราให้มีความก้าวหน้าให้มีความ เจริญในเรื่องสาระหรือกลุ่มต่างๆที่เรารับผิดชอบให้มากยิ่งขึ้น
วันนี้ถือว่าเป็นเป็นวันที่ภาคภูมิใจและก็ถึงผมเองจะไม่มีโอกาสได้ได้ไปร่วม ร่วมรับนะได้ร่วมแข่งขันแต่ก็มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการมีโอกาสได้มาเป็นคณะทำงาน และก็ได้มาร่วมชื่นชมยินดีตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่ง นะครับของการทำงาน ซึ่งสิ่งที่พัฒนาตนเองจริงเป้าหมายหลักก็คือมันจะส่งผลไปถึง โรงเรียนถึงผู้เรียนของเรานั่นแหละนะครับได้เห็นพวกเรา มุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจ ในการทำงานในการที่จะส่งเข้ามาประเมินในส่วนเนี้ย ผมยังยังขอชื่นชมในส่วนนี้จริงๆนะครับที่เห็นทุกท่านได้พยายามที่จะ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคที่มันมีมากมาย
ผล ก็เห็นชัดเจนครูเราทำได้นะครับเนี่ยชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับรางวัล ตั้งแต่รองชนะเลิศหรือว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ตามลำดับนะครับก็ ดูจุดข้อบกพร่องดูจุดอ่อนของตัวเองในปีนี้แล้วก็ไปปรับปรุงพัฒนาในปีหน้าเชื่อเหลือเกินว่าพวกเราก็ทำได้ ถ้าสามารถที่จะท้าชิงจากผู้ชนะเลิศในวันนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะอยู่ที่ปีหน้าต่อไปนะครับเพราะเพชรเสมาเราก็จะสานต่อนะครับในปีหน้านะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูเราต่อไป
ในวันนี้เนี่ยท่านจะมีความภาคภูมิใจใน ผลงานที่ทุกท่านได้มุ่งมั่นและภาคเพียรมาแล้วก็ท่านจะสามารถที่จะนำเอาความรู้ เอาข้อเสนอแนะต่างๆที่ท่านคณะกรรมการได้แนะนำนะคะเพราะว่าคณะกรรมการที่เราคัดเลือกมาเนี่ยเป็นคณะกรรมการที่มีความเชี่ยวชาญมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะในเรื่องของการดูแลนักเรียนในหลายๆด้านนะคะในส่วนของท่านผู้บริหารก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารจัดการสถานศึกษาหลายท่านได้คำแนะนำไปก็อยากให้เอาคำแนะนำเหล่านั้นนะคะไปพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะต่อยอดนะคะไปสู่การนำไปพัฒนานักเรียนแล้วผลเหล่านั้นก็อยากจะให้มันสะท้อนกลับมาที่คุณครูแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่านให้ได้ประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าในชีวิตราชการด้วยนะคะก็อยากเห็นทุกท่านก้าวไปสู่ในระดับประเทศต่อไปนะคะ
ขอบคุณที่พวกเรามีความกระตือรือร้น ที่จะพัฒนาตนเองนะครับส่วนที่เขต ให้ได้ก็คือขวัญกำลังใจนะครับ วันนี้ เราตั้งใจที่จะยกย่องเพชรของเราให้มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ ยิ่งเราพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่นะครับ ผลดีจะเกิดขึ้นกับนักเรียน เพราะว่าเราต้องพัฒนาตนเอง พัฒนาตัวเองแล้วมีคนไปเติมเต็มให้ เราก็จะได้พัฒนาคุณภาพนักเรียนของเราต่อไปนะครับ